สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงก่อนเกมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือน นีสนะครับถ้าเพื่อนๆไป search หาเนี่ยบางทีชื่อทีมในฝรั่งเศสเนี่ยผมรู้สึกเหนื่อยใจกับการอ่านมากเลยงงนะครับชื่อก็ครั้งที่แล้วที่เจอกันเนาะเราต้องพูดเลยว่ามันเป็นเกมที่เกมรับเขาเหนียวแน่นมาก แล้วเกมบุกของเราตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเข้าขากันสักเท่าไหร่ ก็เป็นการแข่งขันเฟรนช์คัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วเนาะเวลาตี 3:15 นาทีนะครับสำหรับน่าจะเป็นคืนนี้เนาะก่อนจริงต้องเรียกเป็นวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ก็คือตี 3นะครับก็แข่งกันที่สนามปาร์คเดอะแพงส์นะครับถ่ายทอดสดในช่อง beIN Sport 1 หากใครที่ไม่ได้สมัคร beIN ไว้หรือว่าสมัคร True สมัครอะไรเงี้ยก็หากันเอาเองเนาะ <laughs> ก็ผลงานเจอกันทั้ง 2 ทีมนะครับในลีก 5 นัดหลังสุดนะปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยชนะไปที่ 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปที่ 2 ครั้งนะครับก็นัดล่าสุดอย่างที่พูดไปนะครับก็เสมอกันที่0-0นะครับแล้วก็ผลงาน 5 นัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยถ้าเทียบกับนีสเนี่ยถือว่าโอ้โหนีสเนี่ยคือชนะ 5 คือแบบไม่แพ้เลยนะครับไม่แผ่วเลยก็เจองานหนักแล้วเพราะว่าต้องพูดเลยว่ากองหลังของนีสเนี่ยดีนะครับแล้วก็ได้หวนคืนเจอกับโตดิโบเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะกันหน่อยนะครับตอนแรกก็คาดการณ์ว่ารามอสน่าจะได้ลงเกมนี้เนาะแต่เป็นกลายเป็นว่ารามอสเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บในระหว่างซ้อมนะครับในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับบาดเจ็บที่น่องขวานะครับส่วนเนย์มาร์นะครับเนย์มาร์ก็ยังต้องพักฟื้นอยู่อีกนะครับแต่ใกล้แล้วใกล้กลับมาได้แล้วนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งที่เจ็บก็คือไวนาดุมนะครับไวนาดุมเนี่ยพักฟื้นอยู่นะครับคาดว่าน่าจะกลับมาในประมาณอาทิตย์หน้านะครับก็กลับมาได้ก็ไม่อยากให้เจ็บหรอกแต่เพียงแค่ว่า <laughs> ไม่อยากให้มันลง ผมไม่อยากให้มันลงนะครับแล้วก็มีนักเตะที่จะไม่ได้ลงเนี่ยแน่ๆเลยก็นักเตะที่ไปติดทีมชาตินะครับอย่างดิซ่ากานาเกนะครับเดียโลฮาคิมี่ดิมาเรียมาควินยอสนาวาสก็ตอนแรกก็กล่าวว่าเอ้ยวันนี้ได้เห็นรามอสใส่ปลอกแขนกัปตันแล้วกลายเป็นว่ารามอสเจ็บทีนี้เราก็ต้องมารอลุ้นว่าใครจะได้ใส่ปลอกแขนกัปตันนะก็รอลุ้นว่าจะมีใครได้ใส่นะก็สิ่งที่คาดนะครับกับการที่จะเจอกับนีสเนาะก็ต้องพูดเลยว่าฟอร์มการเล่นของปารีสเนี่ยระยะหลังเนี่ยกำลังดีนะแต่เพื่อนสังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีอะไรที่ยังอีกนิดนึงอ่ะคือแม่งขึ้นแต่เกมริมเส้นเนี่ยพูดกันตามตรงนะคือถ้าเราดูแค่สกอร์เรามองว่าทีมเราเก่งอยู่แล้วทีมเราดูดีอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปมองไปที่รูปเกมอ่ะแม่ง โค้ชไม่ดี <laughs> โค้ชมันไม่ดีคือแม่งเล่นอยู่แต่แผนเดียวจนผมคิดว่าในลีกแม่งจับทางได้หมดแล้วว่าเจอปารีสต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันเป็นเกมเหย้าไงเราเล่นที่บ้านของเราเราอาจจะได้เรื่องกำลังใจเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับส่วนนี้เนี่ยโอ้โหฟอร์มดุเนาะอย่างที่พูดไปชนะมา6นัดติดเนี่ยแล้วแนวรุกแนวรับเขาเนี่ยถือว่าดีมากนะครับนัดที่เจอกันก่อนหน้านี้ก็ถือว่าโห เอายากอะคือแบบจะเข้าไปทำเกมเขามันยากนะครับเราก็ต้องคาดหวังให้กองหน้าเราเนี่ยต้องคมๆหน่อยกองกลางหรืออะไรที่ได้รับบอลที่ต้องไปยิงเนี่ยให้มันคมหน่อยน่าจะชนะได้นะส่วนกองหลังของเราเนี่ยโอ้โหก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราไม่มีกัปตันนะครับเราไม่มีกัปตันมาควินยอสเราไม่มีใครอีกอะเดียโลอะไรเงี้ยที่มาเป็นกำลังเสริมได้อะไรเงี้ยอาจจะต้องสู้หน่อยเนาะก็เหลือกองหลังแค่คิมเบมเพ่เคเลอร์อย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะแบบสู้ยากหน่อยเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทีมเราเนี่ยจะส่งตัวไหนไปนะแต่เท่าที่ผมคาดเดานะครับคาดเดาว่า11ตัวจริงของเราในคืนนี้ว่าจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวไปลองดูรายชื่อกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูกันก่อนไม่ต้องคาดเดาให้ยากเลยครับน่าจะเป็นดอนนารุม่าอยู่แล้วนะครับส่วน back four ของผมเนี่ยที่ผมมองไว้ก็คือน่าจะมีนูโน่แบนเดสเล่นเป็นแบ็กนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเนี่ยน่าจะเป็นคิมเบมเพ่กับเคเลอร์ส่วนแบ็กอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าจะส่งใครลงแต่ถ้าให้เดานะผมไม่รู้ว่าเบอร์นาร์ดหายเจ็บหรือยังน่าจะเป็นเบอร์นาร์ดนี่แหละถ้าไม่ใช่คนอื่นอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนกองกลางนะครับต้องพูดกันอย่างนี้เลยว่าเขามาอีกแล้วนะครับสุดยอดกองกลางดาวยิงไกลนะครับอันเดเอเรล่าได้ลงแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะมีเวรัติเนี่ยที่มายืนเป็นตรงกลางจริงๆน่าจะมาลงไปช่วยเกมรับส่วนเปเรล่าก็น่าจะได้ลงนะแต่จริงๆเหมือนเปเรล่าก็เพิ่งกลับมาจากอาร์เจนตินาเนาะไม่รู้ว่าจะหายทันไหมแต่ผมเดาว่าน่าจะได้ลงอยู่นะครับเพราะว่าพอสเนี่ยก็ได้พูดไว้ในการสัมภาษณ์นะครับเขาก็ถามว่าคนนี้ได้ลงจะลงไหมคนนั้นจะลงไหมอะไรเขาก็ถามถึงเปเรล่าด้วยพอสก็บอกว่าน่าจะลงได้นะครับแต่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นตัวสำรองหรือเปล่านะครับส่วน3กองหน้าเนี่ยเท่าที่ผมคาดเดาก็จะมีเอ็มบัปเป้เนี่ยชัวร์แล้วก็อิคาดี้นะครับส่วนเมสซี่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ลงนะครับเพราะว่านักข่าวก็ถามพอสเหมือนกันว่าแล้วเมสซี่ได้ลงไหมเขาก็พูดว่าเมสซี่เนี่ยได้รับการป่วยนะครับจากโควิดเนาะก็ป่วยจากโควิดมาก็พักฟื้นอะไรเรียบร้อยแล้วก็นัดล่าสุดที่ได้ลงไปเมสซี่ก็ลงไปช่วยเกมรุกได้อย่างดีจริงๆก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับสำหรับนัดนี้แล้วก็ถ้าให้ผมเดาวันนี้ไม่มีไวนาดุมไม่มีดิมาเรียนะครับ เมสซี่เนี่ยจะต้องเป็น playmaker นะวันนี้ถ้าพอสยังขึ้นเกมไปที่เอ็มบัปเป้อย่างเดียวโอเคเขาอาจจะต้องการพึ่งความไวของเอ็มบัปเป้ในการเจาะทะลวงกองหลังของฝั่งนีสเนี่ยแต่ผมคิดว่าโอ้ยวันนี้แม่งเกมรุกอ่ะแม่งต้องหลากหลายนะพอสเนี่ยคุณพอสอ่ะจับเมสซี่นะมาเล่นเป็น false nine นะครับแล้วให้อิคาดี้เนี่ยยืนเป็นเยื้องของขวาหน่อยก็ได้ไม่ต้องมาแบบว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือจะอะไรยังไงก็ได้อะเอาง่ายคือให้เมสซี่เล่นปีกขวาก็ได้นะเนี้ยไม่ถือเพราะว่าตัวนักเตะไม่พร้อมนะครับหรือว่าเอาเด็กซ์เลอร์มาแทนไหมให้แทนอิคาดี้ไหมอะไรเงี้ยมันได้หลากหลายมากนะครับแต่ถ้าเป็นผมคิดนะผมอาจจะเอาเมสซี่เป็น playmaker ซึ่งผมคิดอย่างนี้ตลอดและหลายๆคนก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าเมสซี่ควรได้เป็น playmaker ได้แล้วถ้าให้เมสซี่ได้เป็น playmaker ผมเชื่อว่าเราชนะได้แบบไม่น่ายากน่าจะสักแบบ 2-1 3-1 เลยนะแต่ถ้าคุณใช้เมสซี่ยืนในรูปแบบเดิมในหลังจากที่เวรัตติออกส่งคนอื่นเข้ามาแทนแล้วเมสซี่ไม่รับบอลเนี่ยผมไม่คิดเลยว่าปารีสจะชนะได้นะครับนอกจากจะมีลูกปาฏิหาริย์ของเอ็มบัปเป้ที่ซึ่งลุยเดี่ยวขึ้นไปแล้วยิงอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติวันนี้ฟอร์มเอ็มบัปเป้ไม่ออกยากมากนะครับถ้าพอสไม่ใช้เมสซี่เป็นตัวดำเนินเกมผมจะว่าผมอวยเมสซี่ก็ได้นะแต่อันเนี้ยถ้าคนที่ดูเต็มเกมจริงๆอ่ะคือจะเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าอยากให้พอสเอาเมสซี่มาเล่นเป็น playmaker อ่ะจบแล้วนะครับวันนี้ถ้าผมทำนายสกอร์นะชนะ 2-1 ไป ไปแม่นซะแล้วยังนะครับอันทีนี้เดี๋ยวผมขอพูดถึงประเด็นช่วงนี้หน่อยเนาะเพราะที่ผมทำคลิปทำอะไรเงี้ยเนาะก็จะมีคนมาพูดประมาณว่าเมสซี่เนี่ยเนาะเขาก็จะพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาเป็นเจ้าของเพจนะเขาก็โพสต์มาเมสซี่นู่นนี่นั่นนะครับตามโพสต์ที่ผมพูดไปนะครับผมก็อยากพูดอย่างนี้นะครับว่ามึงเป็นอะไร ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามผมเนาะแล้วก็หากใครนะครับที่ถูกใจการทำคลิปของผมหรือว่าไม่มีใครทำคลิปเกี่ยวกับ <laughs> ทำคลิปเกี่ยวกับเมสซี่เลยนะครับก็มาดูช่องผมได้นะครับผมก็จะทำบ่อยมากนะครับสำหรับเมสซี่เนาะก็ฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับใกล้แล้วนะครับใกล้จะ 5,000 แล้วอีกพันกว่าๆตั้งเป้าไว้ซะเวอร์เลย 10,000 นะครับโอ้โหนานมากนะกว่าจะขึ้นแต่ละร้อยแต่ละพันนะครับก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับจากทางสปป.ลาวแฟนคลับจากไทยเพื่อนพี่น้องนะครับใครที่อยากร่วมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันก็กดติดตามได้นะครับก็จะมีการอัปเดตข่าวสารลงใน community มีเพจ Facebook ให้กดติดตามนะครับโอ้โหมีเยอะแยะนะครับแต่ข้อมูลน้อย <laughs> ประชดซะแล้วไปประชดซะแล้วสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ